สวัสดีครับ FC นะฮะ ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับ วันนี้ก็นะครับ จะมาอัปเดตสินค้านะฮะวันที่ 24 ตุลา 2567 นะฮะ 24 ตุลา 2567 นะครับก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอลูกค้านะฮะ ห่างหายไปนานนะฮะไม่ได้ลงใน YouTube หรือ Facebook นะฮะไม่ได้ลงมานานเลยแล้วก็ ยุ่งด้วยครับยุ่งกับขายสินค้านะฮะไม่ได้ลงเลยยุ่งนะฮะใครที่จะมาร้านเขียวก็นี่นะฮะ เดี๋ยว ย้อนแสงแป๊บหนึ่งนะฮะ ปักหมุดมาได้นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับต้องลงคำว่าคลองพิไกรด้วย นะครับร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับ ก็นะฮะมีสินค้าดีๆมานำเสนอนี่นะฮะ เบอร์โทรนะครับ 081 674 4521 082 395 7344 นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรก็ปักหมุดมาได้นะครับ นะฮะอยู่ข้างทางนะฮะติดถนน4เลนนะฮะในตำบลคลองพิไกรนะฮะเยื้องๆกับเซเว่นใหม่ นะครับเรามีสินค้าดีๆมานำเสนอ นะฮะหรือจะเป็นนะฮะรถมิซูนะฮะคันนี้นะฮะ4ประตู นะครับ
อ๋อใส่คันเดียว
นะครับนี่สวยๆเลยฮะ4ประตูโฟวินนะฮะตัวนี้นะครับ100,000นะฮะพี่น้องใครกำลังมองหารถมิซูเอาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวรอรถให้เข้าไปแป๊บนึง นะใครมองหารถไปใช้งานนะฮะคันนี้ดีเลยฮะตัวท็อปนะครับ เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะฮะ มิซูสตาร์ด้านะครับโฟวินนะฮะ ไม่ต้องกลัวคำว่าติดลมนะฮะ รถสวยนะฮะรถบางๆเดิมๆนะฮะคันนี้ ภาษีทะเบียนเต็มนะฮะ เดี๋ยวเราติดเดี๋ยวเราต่อให้ครบเรียบร้อยนะฮะคัสซีสวยเครื่องดีนะฮะพี่น้องแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ นี่นะฮะมิซูสตาร์ด้านะฮะ110,000 บาทนะครับพี่น้องใครกำลังมองหาอยู่รถใช้งานราคาเบาๆนะฮะ สวยมากครับคันนี้นะฮะ ยินดีฮะโทรมาหาร้าน ช่างเขียวได้นะครับ ใครที่กำลังมองหา100,000 100,000โฟวิน
สวยพี่สวยสวย ขับสีด้วย
ขับสี่โอ้โหสบายเลยหน้าฝนไม่ต้องกลัวติดนะฮะ โครงนะฮะเริ่มต้น 4,500 5,000 ขึ้นไปนะครับมีเยอะแยะเลยพี่น้อง นะเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับจะเอาโครงยี่ห้ออะไร สภาพแบบไหนต้องเข้ามาเลือกชมกันนะฮะพี่น้อง นะครับ เข้ามาเลือกเอาเลย นะโครงแบบนี้นะฮะนี่โครงทำสีใหม่นะฮะเช็คภายในเรียบร้อยนะครับรับประกันสินค้าให้1 เดือนเต็มนะซื้อไปจากร้านช่างเขียวนะฮะ สมมุติว่าเกียร์หลุดเกียร์เด้งนะฮะสามารถกลับมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทันที นะครับไม่ต้องกลัวฮะช่างเขียวไม่มีโยกเยกกับลูกค้า นะครับ หรือว่าจะเป็น ZT 155นะฮะ นะครับราคา 35,000นะฮะแล้วก็ จะเป็น RT 110พัดนะฮะนี่เดิมๆที่สวยเลย เครื่องไม่ได้เปิดได้รื้อนะฮะเนี่ย ไม่มีรอยถอดนะครับนะฮะรับประกันสินค้าให้1 เดือนฮะไม่ว่าจะเป็นพัด X พัดบวกนะฮะใครสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้ หรือจะเป็น RT พัด100นะฮะนี่20,000นิดๆนะครับ โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเป็น ZT 120นะฮะนี่ตัวนี้เลย หรือจะเป็นโครงที่บิ้วใหม่นะฮะราคา 12,000ถ้าไม่เอาล้อก็ลดไปอีก 1,000 นะครับ เราเข้ามาเลือกชมได้หลากหลายยี่ห้อนะฮะ แล้วก็ นี่เลยตัวนี้ นี่ครับ TF 150นะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 40,000 บาทครับพี่น้อง นะฮะ ติดดีนะครับอันนี้ช่างเขียวเช็คปั๊มหัวฉีดให้ใหม่เรียบร้อยหมดละ ถอดแล้วครับแต่ว่าแหวนยังไม่ได้รื้อนะฮะ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมนะฮะนี่ TF 150ตัวท็อปกำลังฮิตเลยตัวนี้สีสันสวยงาม นะครับ มีเครื่องเก่ามาตี turn ได้นะครับพี่น้องดูสภาพนะครับ ท่อยังสดใสอยู่นะครับ มีเครื่องเก่าก็เข้ามาตี turn ได้หรือจะเป็นยันมาเจ้าโลกนะฮะยันมาเจ้าโลกนะครับ ยันมาส่วนมากจะเป็น105เยอะนะพี่น้อง115ไม่มีนะครับบอกกันเลย เดี๋ยววิ่งมาเสียเวลานะครับ หรือจะเป็น ET 95 ET 110นะฮะ RT นะครับหรือจะเป็นZT เนี่ยฮะอย่างตัวนี้ นะครับราคาอยู่ที่ 30,000 นะฮะ ZT 155นะครับ หรือจะเป็นยันมา120เนี่ยฮะตัวนี้นะมือควงกลาง นะครับอยู่ที่ 29,000นะครับนี่ 29,000เป็นเครื่องบิ้วใหม่นะพี่น้องนะครับ ต้องย้ำกันก่อนว่าเป็นเครื่องบิ้วใหม่ เดี๋ยวมาปุ๊บลูกค้าจะเสียเวลานะฮะมาไกลๆปุ๊บอย่างมานครสวรรค์มาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามาไกลๆกันจะเสียเวลา นะฮะเครื่องร้านช่างเขียวก็ มีไม่น่าจะต่ำกว่า1,000 เครื่องนะฮะนี่นะครับ เข้ามาเลือกชมนะฮะ เครื่องดึงน้ำไม่ถึงหมื่นก็มีนะฮะพี่น้อง เครื่องโครงก็อยู่ที่หมื่นกว่าบาท 18,000 19,000นะฮะเข้ามาเลือกชม นะไม่ว่าจะเป็นบางโคน TTK นะชุดลูกเตะ อะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นล้อซิ่งนะฮะนี่ เข้ามาเลือกชมได้นะฮะ มีหลายสเต็ปมีหลายแนวนะครับเข้ามาเลือกชม ผมมาสอบถามก่อนก็ได้ครับพี่น้องถ้ามีแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ